ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ขู่สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเมื่อนี้ก็มาเอาพระขึ้นรถนะคะพี่น้องเนาะเอาปูขึ้นรถค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง Porn Pharoi นะคะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะเฮามาฮอดบ่อน ปั้นพระพุทธรูปแล้วเด้อเนี่ยค่ะพี่น้อง โอ้ สมเด็จรุ่น ค่ะ อ่าสาธุสาธุสวัสดีค่ะทางทีมสร้างสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะจากทีมงานของแอด Porn Pharoi เด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้ค่ะ ปู่สาธุค่ะ โอ้ย สาธุจู่โจม เนาะองค์ที่สิเอาไปถวายเนาะปู่เนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ากุมารน้อยพ่อไปฉายเนี่ยเด้ เลขออกอะไร ใบบุญเลขออกอะไรลูก ใบบุญเลขออกอะไรคะกุมารน้อยเลขออกอะไรคะ ฮะเลขออกอะไรนะ เลขออกอะไรนะบอกบอกบอกสาวอ้อพาหมวนว่าอะไรนะเลขออกอะไร ฮะ ฮะ บอกหน่อยมันจะล้มใส่ได้เนี่ย
เหล็กเด้หั่นน่ะเหล็กเด้หั่นน่ะลุง
อ่ามันจะอืม อืม ค่ะในโอ้อันนี้ก่อนเฮาสิเอาผ้าไปบ่คะเนี่ย อ่าต้องแต่งแบบนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะอันนี้เพื่อเทื่อแรกนะคะที่เคยมาเอาผ้าขึ้นรถ อ๋อค่ะ ก็สิมี พวงมาลัยดอกไม้ ค่ะ อ่าค่ะทะเบียนรถนะสามแปดเจ็ดเจ็ดค่ะทะเบียนรถค่ะที่สิมาเอาปู อ่าสำเร็จรุ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมารวมอนุโมทนานำกันเด้อพี่น้องนะ
เอาอีกวะเอาอีกวะ
อืม ค่ะจะไปถวายมื้ออื่นนะคะพี่น้องเด้อค่ะพรุ่งนี้เนาะค่ะ ค่ะผู้ใดสนใจอยากรอพระหรือว่าอยากปั่นพระติดต่อได้ทางทีมสั่งเลยเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับสร้างหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะติดต่อได้ทางไหนค่ะผู้ใดอยากสั่งจองพระอยาก
ก็
อ่าเบอร์ได้ค่ะแม่
ศูนย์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 หยัง
โอ้น้ำจันก็แม่น
ครับลงเอาเบอร์ให้เราแล้ว
ค่ะโอ้ติดต่อได้ค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องอยากจองไปถวายวัดนั่นวัดนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อ่าช่างฝีมือดีนะคะเนี่ยช่างยังก็ค่ะเนี่ย
ช่างน้อยลูกปั้นครับ
ช่างน้อยรูปปั้นในเพจในยังมีบ่
ครับช่าง บอครับบ่เคยลง <laughs> ครั
โอ้บ่ได้ลงเลย อ เขาห้องสร้างแบบบ้านๆเลยนะคะพี่น้อง
บ่ได้ลง
เออเคยเฮ็ดแบบสมัยเก่าเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
อ๋อ
มาไทยเอา
อ๋อค่ะปู่สิพา เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เด้อหลาน
ให้อาจารย์แล้วเงินก็ เดี๋ยว เชิญเรา
เอาเอาเอา
สาธุ ใช่เนาะเอาเถอะ
ไปหาแม่ก่อนหาแม่ก่อน มาเข้ามาพี่ก่อน
เป็น
อันดมยังพุทธสาภะคะวะโตปุปปะคะนะมะการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานังพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิเอหิจิตตังอาจาริยังปูสำเร็จลุนปรยโตอิติปิโสภะคะวาบัดนี้ลูกหลานจะมาขออัญเชิญปู่ ไปประทับที่สำนักของหลวงปู่มีท่านใจขอที่พยานหลวงปู่จงมาบังเกิดขอให้ยกให้สู้ให้เบาคือผิวนุ่นนี่เด้อปู่เด้อขอเดชะพุทธมหาบารมีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณลูกหลานยกขึ้นไปแล้วก็ขอให้ทุกผู้ทุกคนณที่นี้จงสำเร็จสำเร็จทุกผู้ทุกคนเด้อผู้ข้า
สาธุ
อ่า อ่าอันนั้นบ่
ค่ะซึ่ง สิทำการถวายมื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้องเด้อก่อนสิถวายเฮาก็สิมีพิธีบวงสรวงเนาะค่ะไปถึงก็สิได้บวงสรวงค่ะพี่น้องค่ะ อืม เออไปซื้อแผ่นทองนำแม่ครู แล้วไปซื้อแผ่นทองมานำอยู่ว่ะ
บอกว่าให้พวกเจ้า ปิดทองหลังพระ ปิดทองหลังพระ ปิดจุดนี้จุดหนึ่ง จุดหนึ่ง แล้วให้แขนจุดนี้จุดหนึ่ง
โน้โน้ละลายแล้วเอา
อันนี้แล้วที่ปูเฮ็ดไว้นี่เด้อ
เรียงกันเลยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า อธิษฐาน โมบอกอันนี้มาใส่พี่
อันนี้มันแผ่นเดียวแผ่นเดียวกัน
มาแปะเลย
สองค่ะ
ที่ปูเฮ็ดไว้
เอาไว้ข้างล่าง
ไปเลยไปเลย ไปเลย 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 เป็นไงดิ
ที่จริงที่จริงก็ อันอยู่สองหมื่นอันรถ เอาบุญเนาะ
มีพระกันติดไปแล้ว แผลที่ เป็น เป็นเป็นสลามตัด ต้องไปตัดเขาสลามตัด มามานั่งลงเอาแจกกันมาข้างหลัง อธิษฐานเด้อ สาธุสาธุโอกาสะโอกาสะอันวติตวะสิ่งไว้แล้วผู้ข้าขอไว้ทั้งคุณแก้วสิบประการไว้ทั้งคุณครูบาอาจารย์ผู้ค้ำสอนมาซอยผู้ข้าทำการนั้นเป็นมงคลนี้ด้วยเถิด สาธุเด้อปู่เด้อกันท่องท่องนี่เป็นเทวดาเอามาต้อนพวกลูกหลานจึงได้มาปิดท่องหลังพระเอาไว้สีมังคลายันตังมหาคุณครูบาอาจารย์องค์ปู่สมเด็จรุ่นผู้เป็นใหญ่แห่งดังเมืองจำปาสักพุทธยันตังพุทธังกันธรรมังกันสังฆังกันกันนะกันนะกันนีกันนีกันนุกันโนกันนะกันนังกันโนโสตยะกันกันคุณผีขุนคนมนต์ดำคุณใสผีปอบผีเป่าผีพงผีพายไว้แต่หงแต่หาอวิชาทั้งหลายการกระทำบ่ดีอันใดขัดอันใดขวางก็ขอให้เปิดเด้อสัพพยันติเตเกนังกายังให้เจ้าเป็นผู้ชนะชนะ ขอยีสีมังคลาอันทยเตปัสสะนันจานันตังกยะโอมบาหบารมีจัตตกยสีตัมมังคละอริยปิตังกยะเตโปยะสันทังมังกยังเงินทองไหลมานาจาริเตเอหิจิตังผู้คนไหลมานาจาริเตเอหิจิตังมะมะมิหังวตังกยังพระธรรมลุอจโตเตเกยสีมังคละอริยปิตังกยะให้ลงลือลือชาสมันตาลือลันให้เจ้าชนะผู้ชนะคนไปตามกยังยาติเตเกเยสัพพะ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 เยอย่าได้ตามกว่าคนบริสุทธิ์ก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมาอย่าได้ขาดสายสัพพะตังกยะเตยสำเร็จสำเร็จสำเร็จ
มีแผ่นทองไปวางอยู่หน้าร้านนั่นบ่
แม่นครับ แม่นครับอยู่ในร้านเลยอยู่หม่องข้างกระป๋องตังอ่ะเนี่ยหาแผ่นนี่แหละ
โอ้ให้ว่า โอ้ปาฏิหาริย์มีจริง
ไปรีกล้องเบิ้งเมื่อคืนนี่บ่มีเลยครับ
โอ้แสดงว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วเนาะ
เอาเดี๋ยวเอานี่ไปก่อน
อืมมีคนเอาแผ่นทองไปวาง
มา มาได้ยังไงแล้วแบบแผ่นท้องนั้นบ่มียับเลยครับไม่กิ๊ก
เออ ไม่กิกเลย
แสดงว่า
เออเอออีหยังก็เซ็ตอยู่ตลอดเวลา วางอยู่บนสมุด
เออ
สายนักกีฬามันนี่แล่นหาอย่างเดียว
เออ
แลนลู่หาอย่างเดียวเลย
แผ่นทองเท่าใดก็ห้าแผ่น
ห้าแผ่นครับ
ห้าแผ่น อืม รูดหาบ่ปู่
เอาตามนั่นละ
เอาแต่
เอออีกแล้วทีว่ากันนี่อีกแล้วทีเนี่ย
อ่ะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเนาะ มีคนเอาแผ่นอ่าบ่รู้ว่าไผเอาแผ่นทองไปวางไว้เนาะ
แม่ลีกล้องเบิ่งก็บ่เห็นมีกล้องวงจรคือกันอยู่
บ่เห็น แผ่นทองแท้เด้อค่ะพี่น้องห้าแผ่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็ได้มาติดทางหลังเนี่ยเนาะค่ะเนาะ โอ้เพิ่นเพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำบ่เนาะ นี่ล่ะค่ะแผ่นนี่เลยพี่น้องค่ะ โดยที่ว่าไปรี่กล้องเบิ่งแล้วเนาะค่ะกล้องวงจรปิดก็บ่เห็นผู้ใดไปวางเนาะค่ะคุณพี่เนาะ
บ่มีครับ
บ่มีไผไปวางนะคะพี่น้องเด้อนี่ล่ะมหัศจรรย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เกิดได้นะคะพี่น้อง
โอ้
จับนี่เลย
สร้างเลยนะหนึ่งสอง
อืม
อ่าถวาย
ตีรถลบกันให้เบาๆที่เหลือ
อ่ารับปูโอ้เบาเบาพี่น้องค่ะ
ขึ้นขึ้นสองคน
อ่ารับปูไปถวายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะแม่น
ยกปรับขึ้นเลยค่ะพี่น้อง
อ้าวสาธุไชโยไชโยน้ำกันนะคะพี่น้องเด้อเฮงเฮงปังปังน้ำกันค่ะถวาย อ่าสำเร็จรุ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้ออื่นนะคะพี่น้องเด้อพร้อมน้อมถวายมื้ออื่นค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวแอดสิทาช่องทะเบียนรถให้ก่อนนะคะพี่น้องเด้อทะเบียนรถที่สินำองค์สำเร็จรุ่นไปถวายมื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเอาบุญมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ
โอ้ยบ่มีขยับแล้วเนี่ยพูด
เพราะว่ามันที่ขึ้นที่ลงมันเป็นอะไรบ่
เขายังผูกผูกกันไว้
อ่าเพิ่นทำบุญนำไหม
อ่า อ่าฝากทำบุญด้วยอ่าคน
ไม่สร้างกสิทำ
อ่าสร้างก็ฝากทำบุญนำเด้อพี่น้องนี่ล่ะบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกเนาะค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาธุรกิจหน้าที่การงานให้เจริญรุ่งเรืองเฮ็ดอันใดทำอันใดขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จคือจังซื้อหลวงปู่เฮานี่เด้อสา
เฮาเฮ็ดเอาเฮาค่อยได้ สาธุ อ้าวสร้างเพิ่นก็ร่วมบุญอีกนะค่ะพี่น้องค่ะ สาธ
สาธุสาธุเด้อุปู่เด้อในสร้างเพิ่นได้ร่วมบุญมา ใน จตุปัจจัยนี้ ร่วมมาเท่าใดก็ขอให้ได้ขึ้นกลับไปร้อยเท่าพันเท่าสะอนยันตังมหาบารมีองค์ผู้สร้างจงได้สร้างบารมีสีไตอังคระอันทยันติชัยยะชัยยะชัยโยอิติปิโสภควานะมารยติตามหาบารมีอิทิจิตังสวามิหังปัจฉนันตังชัยยะชัยยะ
สาธุ ทะเบียนรถเด้อพี่น้องเด้อสามแปดเจ็ดเจ็ดสามแปดเจ็ดเจ็ดค่ะรวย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 จ้า